เผยแล้ว Toyota Hilux Legend ห้าสิบห้า รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมกับการตกแต่งพิเศษสุดหรูหรา เพื่อตอกย้ำตำนานความแข็งแกร่งของกระบะยอดนิยมตลอดกาล และยังเป็นการเฉลิมฉลองครบ ห้าสิบห้า ปีของการเดินทางอันยาวนานไฮไลท์สำคัญของรุ่นนี้คือดีไซน์ที่ถูกยกระดับให้โฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้น ทั้งกระจังหน้าใหม่กันชนดีไซน์พิเศษและชุดแต่งรอบคันที่เสริมภาพลักษณ์ความดุดัน ภายในห้องโดยสารจัดเต็มความพรีเมียม เบาะหนังแท้ตกแต่งด้วยลายพิเศษ มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบครัน รวมถึงระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ด้านสมรรถนะยังคงโดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ทรงพลัง รองรับการใช้งานทั้งในเมืองและทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสามสี่ ล้านบาทในแอฟริกาใต้ทำให้ Toyota Hilux Legend ห้าสิบห้า กลายเป็นรุ่นพิเศษที่ได้รับความสนใจอย่างมาก ด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความแข็งแกร่ง จึงเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานจริง และการสะสมสำหรับแฟนพันธุ์แท้ไฮลักซ์อย่างแท้จริง ด้านหลังของ Toyota Hilux Legend ห้าสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้โดดเด่นและหรูหรากว่าที่เคย ด้วยเส้นสายที่คมชัดและแข็งแกร่ง ไฟท้ายแบบเลดทรงสปอร์ตที่เพิ่มความทันสมัยและกันชนหลังที่ออกแบบพิเศษเพื่อเสริมภาพลักษณ์ให้ดูดุดันและทรงพลังมากยิ่งขึ้น ฝาท้ายประทับตรา Legend ห้าสิบห้า อย่างชัดเจนสื่อถึงความพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปีของตระกูลไฮลักซ์โดยเฉพาะ กระบะท้ายถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานได้หลากหลาย แข็งแรงทนทานรองรับการบรรทุกได้เต็มประสิทธิภาพ พร้อมฟังก์ชันที่ช่วยอำนวยความสะดวก เช่นระบบช่วยผ่อนแรงฝาท้าย Tailgate Assist ที่เปิดปิดได้อย่างง่ายดายแม้ใช้แรงเพียงเล็กน้อยเหมาะสำหรับทั้งงานบรรทุกหนักและการใช้งานในชีวิตประจำวัน บรรยากาศด้านหลังเมื่อมองรวมกับดีไซน์รอบคัน ให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและทรงพลัง สะท้อนความเป็นกระบะระดับตำนานที่ยังคงตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกยุคสมัย จึงไม่แปลกที่ Hilux Legend ห้าสิบห้า จะกลายเป็นหนึ่งในรุ่นพิเศษที่หลายคนอยากครอบครอง ทั้งสำหรับการใช้งานจริง และเป็นสัญลักษณ์แห่งความภูมิใจของผู้ที่ชื่นชอบรถกระบะสายแข็งแกร่งอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux Legend ห้าสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อมอบความรู้สึกพรีเมียม หรูหราและสะดวกสบายมากว่าที่เคยเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง ตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายลายพิเศษ Legend ห้าสิบห้า ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ารองรับสรีระได้อย่างลงตัวทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องผ่อนคลาย แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพรอบทิศทาง เพิ่มอรรถรสในการเดินทางอย่างเหนือระดับ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายตลอดเวลา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังติดตั้งปุ่มควบคุมต่างๆ เพื่อความสะดวกในการใช้งานโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน มาตรวัดแบบดิจิทัลผสมผสานดีไซน์ล้ำสมัย ให้ข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจนครบถ้วน บรรยากาศโดยรวมของห้องโดยสารเน้นโทนสีเข้มตัดกับวัสดุตกแต่งโครเมียม สร้างความรู้สึกหรูหราและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน จึงทำให้ Hilux Legend ห้าสิบห้า ไม่ใช่แค่กระบะเพื่อการใช้งานเท่านั้น แต่ยังเป็นยานยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งความสบาย ความปลอดภัยและความภาคภูมิใจของผู้ครอบครอง เครื่องยนต์ของ Toyota Hilux Legend ห้าสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาให้ทรงพลังและประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการลุยทางออฟโรด โดยใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดมหาศาลและความทนทาน เครื่องยนต์นี้สามารถส่งกำลังได้อย่างราบรื่น มั่นใจในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกหนักหรือการขับทางไกล ระบบส่งกำลังจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ปรับจูนมาอย่างลงตัวช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวลและมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังรองรับโหมดการขับขี่หลายรูปแบบเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ของผู้ใช้ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมเทคโนโลยีล็อกเฟืองท้ายที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการลุยเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อรองรับแรงบิดและการใช้งานที่หนักหน่วง โดยยังคงให้ความนุ่มนวลและเสถียรในทุกการเดินทาง ด้วยขุมพลังที่ทั้งแรงประหยัดและทนทานเครื่องยนต์ของ Hilux Legend ห้าสิบห้า จึงถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้รุ่นพิเศษนี้โดดเด่นและแตกต่าง พร้อมตอบสนองทั้งการใช้งานจริงและการขับขี่เพื่อความภาคภูมิใจ